คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงศิลปินไทยที่ก้าวสู่เวทีนานาชาติโดยเฉพาะ ละครเวทีอย่างบรอดเวย์เชื่อว่าหนึ่งในชื่อที่คุณผู้ชมอาจจะคุ้นกันในช่วงหลังนะคะก็คือเด็กไทย ลูค ณภัทร เสถียรธีรกุลซึ่งได้เปิดเผยกับคุณชลันทรโยธาสมุทรนะคะว่าได้เดินตามความฝันที่ต้องการไปร่วมงานกับละครเวทีที่นิวยอร์กแต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
Who are all these faces? Have I seen them somewhere
ไม่ใช่แค่ร้องเพลง แต่ต้องเก่งทั้งเต้น เล่นดนตรีและการแสดง นี่เป็นเพียงความสามารถส่วนหนึ่งจากหลายด้าน หากต้องการก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงละครเวทีมืออาชีพ เริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่ 3 ขวบ และเข้าประกวดตามเวทีต่างๆ แต่ละครเวทีเรื่อง Mom the Musical ทำให้ลูค ณภัทร เสถียรธีรกุล ตัดสินใจว่าเขาต้องการขึ้นไปยืนบนเวทีในฐานะนักแสดงมืออาชีพ หลังเริ่มเรียนร้องเพลงและการแสดงอย่างจริงจัง ลูคมีผลงานละครเวทีในไทยร่วม 10 เรื่อง เช่นพญากงพญาพาน และนางฟ้าเดอะมิวสิคอล จากนั้นเขาตัดสินใจเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เพื่อเรียนหลักสูตรระยะสั้นที่นิวยอร์ก แม้จะไม่ได้ร่วมแสดงในละครบรอดเวย์ Trevor A New Musical เพราะมีการปรับทีมนักแสดงหลังหยุดไป 1 ปีจากโควิด -19 แต่ที่ผ่านมาลูคได้ร่วมแสดงในละครเวทีดังอย่าง Christmas Carol The Musical และ Farewell My Concubine รวมทั้งร่วมงานการแสดงกับสถานีโทรทัศน์หลายแห่ง เมื่อตัดสินใจเดินตามฝันในฐานะนักแสดงมืออาชีพ สิ่งที่ต้องแลกคือการใช้ชีวิตกินเที่ยวเล่นแบบวัยรุ่นทั่วไป สู่การพยายามจัดตารางชีวิตที่เหมาะสม ระหว่างการแสดง การเรียนและการฝึกซ้อม
So you're gonna have to sacrifice some things. อันที่สองคือหลังจากถามว่าเราอยากทำจริงไหมแล้วตอบว่า yes อยากทำโอเค พิสูจน์ให้พ่อแม่ ครูบาอาจารย์เห็นว่าเรามี potential อย่างเช่นของผมนะผมก็บอกคุณพ่อคุณแม่ผม ตอนหลังจากไปดูมอมว่าเราอยากทำแล้วในเวลานั้นนะผมก็ฝึกซ้อมเพลง ไป ขอคุณแม่เรียนกับคุณครูอะไรก็ได้เนี่ยคือ โชว์พ่อแม่ว่าหนึ่งโชว์ขณะที่เราถามตัวเองแล้วตอบว่าเราอยากทำต้องโชว์ให้พ่อแม่เห็นว่าเราอยากทำแล้วก็โชว์ว่าเราทำได้ อีกอย่างหนึ่งก็คืออันที่สามนะ คือรอจังหวะเวลาให้มันมาเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่ใช่แบบ7 ขวบอยากทำแล้วมันมาทันทีเลยไหม ผมใช้เวลา2 ปีก่อนที่ผมจะได้ไป แสดงพยากงพยาผ่านและนั้นก็คือแค่เมืองไทยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้อง global ทำความที่คุณอยากได้ที่คุณอยู่ก่อน ก็คือถ้าอยากเป็นดาราก็ลองทำที่เมืองไทยก่อน ไม่ต้องแบบออกไปเกาหลีออกไปอเมริกา do what you can at where you are.
พรสวรรค์ที่สร้างได้ การฝึกฝนอย่างจริงจัง และโอกาสที่เหมาะสม เป็นคำตอบที่ลูคสรุปถึงการเดินทางตามฝัน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าบทบาทของครอบครัวสำคัญ เช่นเดียวกับหลายครอบครัว แม่ของลูคบอกกับ ThaiPBS ว่าครั้งแรกที่ลูคบอกว่าอยากจะเป็นนักแสดง คิดว่าเป็นความชอบเพียงครั้งคราว และเหมือนกับแม่คนอื่นๆ อยากเห็นลูกในอาชีพที่มั่นคงอย่างหมอหรือวิศวกร
วันที่ลูกจริงจังเนี่ยตอนเขา7 ขวบนี่แม่ยังตกใจอะค่ะว่าคือดูมอมดูเสร็จอะค่ะเขาลุกขึ้นมาบอกเลยว่า แม่ผมอยากไปยืนอยู่บนเวที เราก็ รอขึ้นไปถ่ายรูปสิลูก <laughs> โอ้อยากขึ้นเวทีเหรอโอเคขึ้นไปถ่ายรูปเหรอเขาบอกไม่ใช่ผมอยากไปแสดงอยู่บนเวที เราก็ตกใจโอ้ยยูพูดเล่นหรือเปล่ามันยากมาก มันต้องสละหลายอย่างนะเขาบอกว่าเขาพร้อมเราก็บอกเขาว่ามันไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะมันต้องมีแสดงมันต้องมีเต้น แล้วมันต้องหลายอย่างเยอะๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อ
หนึ่งในข้อแลกเปลี่ยนที่ลูคได้คุยกับครอบครัว คือต้องคงคะแนนการเรียนให้อยู่ในระดับดีมาก สำหรับดารานักแสดงเด็ก การเดินหน้าอาชีพการแสดงโดยไม่ทิ้งการเรียน นับเป็นความท้าทาย สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง มีกฎหมายเกี่ยวข้องกับการศึกษาและสิทธิของนักแสดงเด็กอย่างชัดเจน รัฐนิวยอร์กกำหนดให้นายจ้างต้องจัดหาเวลาและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการศึกษาของนักแสดงเด็ก รวมไปถึงระบบการศึกษาที่มีโรงเรียนทางเลือกที่ช่วยให้สามารถเรียนไปทำงานไป
Specialized school เนี่ยที่ผมชอบมาก ๆ ที่ผมไป specialized school อยู่วันนี้ LaGuardia เนี่ยคือ เขาจะสอนทุกอย่าง พื้นฐานเหมือน public school แต่ว่าจะเพิ่มเวลาก่อนเลิกเรียนสมมุติธรรมดาเลิกเรียนจะบ่าย 2:30 specialized school ก็จะเลิกแบบ4โมง5โมง เพื่อเติม อย่างของผมเป็น acting drama ขึ้นมา อย่างเช่นโรงเรียน PPAS หรือว่าโรงเรียน LaGuardia หรือว่า Frank Sinatra คือมันมีโรงเรียน specialized ซึ่งเยอะที่แล้วผมคิดว่ามันคืออะไรที่มันดีมาก เพราะว่ามันเหมือน government เขา support จริงๆ and there are actually schools like this ที่จะทำให้เด็กเขาพัฒนาตัวเองได้ โดยการแค่อยู่ในโรงเรียนแล้วไม่ต้องออกไปแบบ out of school แต่ว่าผมรู้สึกว่าที่เมืองไทยเขา ตอนนี้ยังไม่ค่อยมี
เมื่อการก้าวตามความฝันไม่ง่าย แม่ของลูคสรุปให้ฟังสั้นๆ ว่าไม่ใช่แค่ทำตามความต้องการของลูก แต่ต้องเตรียมพร้อมทั้งแรงกายแรงใจและงบประมาณสนับสนุน ในฐานะศิลปินเด็ก ลูคมองว่าเพื่อทำตามความฝัน การพิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็นว่าสามารถทำได้จริง ยอมเสียสละบางอย่าง การฝึกฝนอย่างจริงจังและครอบครัว ล้วนมีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ฝันเป็นจริงชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน